มาครับ บทเพลงส่งงาน ทำการแสดงแล้วนะครับ เป็นอันว่าเราส่งงานกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูในระบบเลย โอเคครับ แผงหลัง 8644 สีไฟไอซ์บลูหุ้มหนังสีดำล้วนฮะ งานสวยๆ power amp ในระบบ 3 ตัวฮะ ชุดนี้ 29 ใบเทา 9 ใบแดงนะครับ 12 นิ้ว 180 กาเทียนะฮะ ตัวนี้ฮะ ทำหน้าที่ขับแผงหลัง 8644 ทั้งชุดเลยนะฮะสำรองไฟด้วย KX 1 ล้านไมโครฮะ YK 1500.1 ทำหน้าที่ขับ sub 12 นิ้ว ในตู้ RGB ฮะ เป็นตัวท็อปนะฮะ 12 นิ้ว 180 แม่เหล็ก 2 ก้อนนะฮะ ดูหน้าครับ ดูหน้าครับ หน้าเป็นหน้าหยักนะฮะ โอเค มาดูต่อฮะ กาเทียตัว A1 ฮะทำหน้าที่ขับแผงประตู 88 นะครับ 644 ทั้งหมด 8 ดอกซ้ายขวานะฮะ เครื่องเล่นเดิมตัวรถปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band ครับ ปิดประตูฮะปิดประตู เดี๋ยวให้ดูนะฮะเวลาปิดประตูแล้วเป็นยังไง นี่ครับ สวยงามแบบนี้ฮะ สำหรับใครที่สนใจครับงานติดตั้งใน All New d-max นะครับ มาดูตรงด้านนี้บ้างนะฮะ ดูงานเข้าสายเก็บงานนะจะพามาชมนะฮะ เรายังคงเก็บงานให้สวยงามแบบนี้ครับ มี A1 A2 และ A3 Power Amp ในระบบ 3 ตัวฮะ ลูกค้ามีแบตเตอรี่ Amiron มาแล้วนะครับ มาดูฮะ แบบนี้ครับ สวยงามเสียงดีครับ ใครอยากได้แบบนี้ inbox มาสอบถามนะได้เลยฮะสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะ ลาไปก่อน สวัสดีครับ